ครับผมวันนี้มาที่วิหารปรมาจารย์เขาอ้อนะครับ ข้อสังเกตคือยันนอโมเด่นเห็นชัดนะครับ อันนี้คือวิหารปรมาจารย์เขาอ้อมีผู้คนมาสักการะมิได้ขาดนะครับ ก็นี่ก็อีกคณะหนึ่งมาครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดกลางเลยนะครับ วิหารปรมาจารย์เขาอ้อ ด้านฝามือจะเป็นโบสถ์นะครับ นี่คือโบสถ์ที่จะมีการปลุกเสกนะครับ วันนี้ปลุกเสกรุ่น2ปาฏิหาริย์เฮงดีทวีคูณที่โบสถ์นะครับ ถ้าเข้าไปทางซ้ายมือของวิหารปรมาจารย์นะครับ รายงานจากวัดเขาอ้อครับ ตรงนี้จะเป็นถ้ำเขาอ้อครับ เรียกกันว่าถ้ำฉัตรทันบรรพตนะครับ ถ้ำฉัตรทันบรรพตครับนี่ ลองเข้าไปดูกันหน่อยครับ ถ้ำฉัตรทันบรรพต นี่ครับ เขียนว่าถ้ำฉัตรทันบรรพตนะครับ มีพระ ศิวลีปางธุดงค์นะครับ แล้วก็ มีพระฤาษีตาไฟอยู่ด้านหน้านะครับ ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เพราะว่าที่นี่มีทั้งฤาษีพราหมณ์และพระนะครับ เขาอ้อ นี่ครับเข้าไปข้างในนะครับ บรรยากาศผู้คนมาสักการะมิได้ขาดครับ ปรมาจารย์ถ้ำนี่กว้างนะครับ ยังเดินเข้าไปได้อีกไกลนะครับถ้ำนะครับ ในถ้ำนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ใต้ทำคลิปไว้มั่ง พี่มาวัดเข้าอบ่อยบ่อยไหมครับ
เมื่อก่อนทุกวัน ทุกวันหยุดแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาครับเพราะ เกี่ยวข้องกับเรื่องภารกิจ
อ๋อ
ที่บ้านมาก
ครับ ซึ่งนี่ยันนอโมนี่ มีตีมาเป็นเพื่อนเขาเอายันนอโมมาไหว้ที่ หน้านี่เลย
ก็
วิหารปรมาจารย์ไส้เข้าอ
เป็นอาจารย์ไส้ก็จะใช้ยันนโม
ครับ
ทุกองค์ที่เรียนจากไสยเวทก็นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็
ครับ
อยาก
ได้ครับตามสบายครับชม ตอนนี้มาชมข้างวิหารนะครับ เป็นทางขึ้นไปบ่อแชวานยานะครับ ถ้าขึ้นทางนี้นะครับ ไปข้างบนจะพบบ่อแชวานยานะครับ ที่นี่เป็นแหล่งยาที่อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่ขึ้นก็เห็นสเลดฝั่งพรแล้วเนาะสเลดฝั่งพรตอน ว่านยากรอบต้วนนะครับ เป็นภูเขาที่ได้ถือขึ้นชื่อเรื่องว่านยาครับ โอเคนะครับ ใครว่างก็มาขึ้นเข้ากันนะครับ เข้าอนะครับ ขึ้นเข้าอ ในวิหารปรมาจารย์นะครับ ด้านนี้เป็นท่านอาจารย์ปานปาลธรรมโมนะครับ ถัดไปเป็นอาจารย์เอียดนะครับ เจ้าของ วิชากระสุนคดนะครับ อาจารย์เอียด โอเคนะครับ พระครูสิทธิยาภิรัตน์ครับ ถัดไปเป็นอาจารย์ทองเข้าตามลำดับนะครับ ก็ เป็นวิหารสาธุครับ ครับ
เจริญพร
ครับ
อาจารย์ดร ณัฐวัฒน์วันนี้ มาเจอกัน มาเยี่ยมพิธีนะ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาอ้อ
ครับ
วัดเขาอ้อนี่ก็ถือว่าเป็น วัดที่สำคัญ แห่งของภาคใต้วัดหนึ่งเลยเป็นที่ยอมรับของทั่วประเทศ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการ ปลุกเสกวัตถุมงคล
ครับ
เมื่อครั้งสมัยก่อนแล้วแหละ สมัยก่อน มีการ เรียกว่า บรมอาจารย์ทางด้าน เนื้อว่านทางด้าน ว่านต่างๆมีบุคคลสำคัญ
ครับ
ก็มาแช่ว่านมาอาบ น้ำว่านเพื่อให้อยู่ยงคงกระพัน เรียกว่า
ใช่ใช่ครับข้างบนเนี่ยเป็นบ่อสำหรับแช่ว่านยา
ใช่ใช่ นี่คือเป็น ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของวัดเขาอ้อ
ครับ
ที่ เป็นที่โด่งดังของทั่วประเทศ
ครับ
นี่ก็รู้สึกว่าคณะเข้ามากันเยอะ
ครับ ครับมีกลุ่มใหญ่มานะครับ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ที่เราจะมีการปลุกเสกก็ที่โบสถ์หลังนี้เนาะ
ใช่ใช่ก็
ที่โบสถ์หลังนี้ครับ
คือวันนี้ก็มีการปลุกเสก แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องของผ้ายันต์
ครับ
วัตถุมงคล
ครับ
แล้วก็เกจิอาจารย์โดยเฉพาะยิ่งพ่อท่านคล้ายวาจาศิลป์ด้วย วันนี้เนี่ยได้มาร่วมกับ เรียกว่ารุ่นสองปาฏิหาริย์
ครับ
เฮงดีทวีคูณ
ครับ
วันนี้ มาร่วมกับ เรียกว่าสายที่ว่า
สายยันเลย
สายยันที่เขามีความเชี่ยวชาญเป็นสำนักยัน
ครับ
พอดีบังเอิญว่าเราเนี่ยได้สร้างยันขึ้นด้วยในรุ่นเฮงดีทวีคูณ
ครับ
ก็เลยเรียกว่าปรึกษากันแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะมาปลุกเสก
ครับ นี่ บรรยากาศดูขรึมขลังมากนะบนยอดเขาอ้อนะมีเมฆมีครึ้มครึ้มบรรยากาศกำลังดีครับไม่ร้อนมากตอนนี้
ใช่ นี่เราดูยันนี่
ครับ
น่าดูมากเลย
ครับลองขยายดูยันกันหน่อยนะครับยันปรมาจารย์สายเขาอ้อครับ
อ่า
ก็นับว่าสวยงามนะครับ เป็นวิหารปรมาจารย์เขาอ้อรวมทุกองค์นะครับ อยู่ภายในนี้ครับ
คือถ้าเราไปที่วัดอื่นเราจะไม่ได้เห็นแบบนี้เราจะเห็นเป็นรูปอย่างอื่นแต่ว่านี่คือสำนัก
ใช่ครับ ครับ
ตักกศิลาของ เรียกว่าของขลังว่างั้น
ใช่
ก็จะต้องมีเป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันก็คือมียัน
ครับ ครับ
บ่งบอกถึงความเข้มขลัง
ครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ครับ ส่งท้ายด้วยยันนอโมครับ ยันนอโม เป็นยันศักดิ์สิทธิ์ประจำ เกจิอาจารย์สายเขาอ้อทุกท่านนะครับ ดูชัดไปเลยครับ เข้าไปใกล้ๆเลยครับณไม่ตรึกกินใช้ไม่รู้หมดนะครับ เป็นฐานรองทั้งคู่นะครับ นี่ครับ ครบถ้วนจริงๆครับ ขอบคุณมากครับผม